สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้ะ พอดีเราอ่ะไปโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราบิลลี่ก็เลยแวะสั่งพิซซ่าจ้ะ เดี๋ยวยังไงไปรอติดตามคลิปกินพิซซ่ากันกับที่บ้านเราจ้ะ พิซซ่ามาแล้วจ้ะ แดดอย่างจ้าเลยวันเนี้ย
Fried mushrooms also.
มาดูกันจ้ะว่าบิลลี่สั่งอะไรมาให้เด็กๆกิน มีชีสทอดจ้ะ ในกล่องนั้นเป็นอะไร
Fried mushrooms.
อ๋อ บิลลี่สั่งเห็ดทอดเลยจ้ะ เห็ดชุบแป้งทอด
Can you give me the cutter?
What?
The cutter. Jenna, or you want pepperoni, right?
Yeah.
You want just one, two?
Two.
Two.
เด็กๆหิวกันเหรอจ้ะ
I want one pepperoni and one white.
One pepperoni and one white. Like not plain, the white pizza, right?
Yeah.
จะน่ากินแล้วจ้ะ อร่อย อร่อย
With tomatoes or with cheese or what? No tomatoes. Copy that.
น้องชบาไม่เอา มะเขือเทศจ้ะ
Want a lot of cheese or a little bit of cheese?
What is this stuff?
What kind of cheese?
Is it
Do you like it? We eat it a lot, actually.
Okay.
Do you want one with just a little bit or a lot?
A lot.
Or do you want this little slice one right here or what?
This.
พ่อถามลูกว่าจะเอาชิ้นไหน
Okay.
Thank you.
Janetta?
Two tomatoes.
Two tomatoes.
น้องเจนาต้าชอบกินพิซซ่าหน้ามะเขือเทศจ้ะ หั่นมะเขือเทศใส่เป็นแว่นๆ นางจะชอบกินพิซซ่าหน้าชีสขาวจ้ะ
Of these, how many do you want?
Just give me one.
Okay.
I imagine you want four, right?
Yeah.
Okay, just give me one. That's fine. Just put it on the plate there.
Okay.
ส่วนสองชิ้นนี่เป็นของแหววจ้ะ
Oh,
น้องเจนาต้าชอบกินเห็ดชุบแป้งทอดจ้ะ เดี๋ยวมากินพิซซ่าก็แหววแล้วก็บิลลี่กันจ้ะ วันนี้ขอเป็นฝรั่งหนึ่งวันจ้ะ ปกติก็จะกินแต่อาหารไทยกัน เนี่ย เป็นพิซซ่าหนาชีสแล้วก็มีมะเขือเทศจ้ะ หั่นเป็นแบนๆเราชอบกินมากๆเลย อย่างอร่อยเลยจ้ะ เป็นกลิ่นของกระเทียมจ้ะ อย่างอร่อย
Oh boy.
มาอีกแล้วจ้ะร่ำรวย ร่ำรวยลูก จะกินด้วยทุกอย่างเลยจ้ะ เราจะให้ดู เห็ด นี่จ้ะ เป็นเห็ดชุบแป้งทอด เป็นเห็ดทั้งอันเลยจ้ะ นี่เราจะให้ดูนะ เป็นเห็ดไอเนี่ย
They're good. Dip it in the marinara.
มีซอสมะเขือเทศให้เราจ้ะ แล้วเราก็มาจิ้ม อร่อย อร่อย
I thought you already did that.
เดี๋ยวเราพามาดูเด็กๆจ้ะว่าเขาทำอะไรกัน น้องเจนตานั่งเล่นเกม เจนน่านั่งกินขนม บนที่นอนกันเลยจ้ะ ขนมเจลลี่ น้องชบา น้องชบาลูก ในห้องนี้เป็นห้องน้องเจนต้าจ้ะ
I made this house. I used a tutorial though.
นางเล่นเกมจ้ะ อันนี้บ้านของนางในเกมจ้ะ เกมอะไรเกม Roblox จ้ะ เจนน่าไม่ยอมกลับบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เขาก็จะมารับเรามั้ง มาบ้านแบบตั้งแต่คืนวันศุกร์ ตอนนี้จะกลางคืนวันอาทิตย์เราจ้ะ <laughs> ยังไม่อยากกลับบ้านเลย
Move your legs. Move your legs. Move. Move.
เดี๋ยวจะให้ดูแวบๆเนาะ ไม่ให้ดูเยอะจ้ะ <laughs> เด้อของนาง นางจัดตกแต่งเองของนางจ้ะ นี่เนาะเราให้ดูแค่นี้จ้ะ ไปละไปละปล่อยให้เด็กๆเข้าเล่นเกมกันก่อนจ้ะ Girls, bye bye.
Bye. Bye. Bye.
เดี๋ยวเราจะทาเล็บให้น้องอ่ะชบาจ้ะเราก็เลยมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนเราจะเอามาให้ดูจ้ะว่าที่ทาเล็บของเด็กๆอะมีแต่สีสวยๆเลยจ้ะนี่เราจะให้ดูมีแต่สีสวยๆสีสดใสทั้งนั้นเลยจ้ะเดี๋ยวรอน้องชบาลงมาแบบจะทาเล็บให้เขาเด็กๆเขามีสีเยอะแยะเลยจ้ะเพราะว่าอยู่กันนี่เด็กๆเขาสามารถทาเล็บสีอะไรก็ได้ไปโรงเรียนจ้ะเราก็เลยมีเยอะเลยนี่จ้ะเราจะให้ดูไม่รู้มองเห็นไหมนะเดี๋ยวหันกล้องก่อนแป๊บนึงนี่จ้ะเอ้าบิลลี่นอนอยู่ข้างหลังแบบเอาตรงนี้จ้ะมีเป็นสีม่วงออกดำๆสีม่วงแบบใสๆหน่อยจ้ะเนี่ยเป็นแบบสีม่วงจางๆแต่ว่าสวยจ้ะเป็นสีกากเพชรด้วยมีเยอะแยะเลยจ้ะของเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวจะทาเล็บให้น้องชบาเนาะเดี๋ยวรอน้องชบาลงมาจากบนบ้านก่อนจ้ะเดี๋ยวเราจะมาทาเล็บน้องชบากันในห้องครัวเอาจ้ะเพราะว่าบิลลี่นอนหลับแล้ว <laughs> เราก็เลยมาทากันในนี่เอามาแล้วจ้ะน้องชบาลงมาแล้วก่อนอื่นเราก็จะมาตัดเล็บกันก่อนจ้ะถุงอุปกรณ์ตัดเล็บจ้ะถ้าบ้านไหนมีลูกสาวเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะ <laughs> ทำเล็บให้ลูกสาวเองจ้ะเตรียมอุปกรณ์จ้ะเดี๋ยวจะตัดเล็บให้นางดูเล็บอย่างยาวเลยจ้ะต้องตัดเล็บให้นางก่อนเราถึงจะทาเล็บเสียงน้องทำอะไรบนบ้าน
Mm.
น้องชบาจะมีเล็บที่ยาวแล้วก็สวยด้วยจ้ะแต่ว่าแบบไม่ให้ไว้ยาวเนาะให้ไว้สั้นเอาแล้วเราก็ทาสีเอาจ้ะเดี๋ยวเรามาตะไบเล็บกันจ้ะเดี๋ยวทำให้น้องชบาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องทำให้น้องเจนาต้าด้วยจ้ะเราถึงจะไปตัดเล็บให้บิลลี่ หนูจะเอาสีไหนลูก
These two. This is just the top coat.
นางจะเอาสีนี่จ้ะเนี่ยแล้วก็ใช้สีใสเนาะทาเคลือบจ้ะ เหมือนเป็นคล้ายๆสีนูดเนาะ สวยดี เทคนิคการทาของแหววเนาะเราจะทาครึ่งข้างบนก่อนจ้ะ แล้วเราก็ถึงจะทาครึ่งข้างล่าง เราจะทาสองรอบนะ รอบนี้เป็นรอบแรกจ้ะ เราจะใช้เครื่องเนาะทำให้สีแห้งเร็วจ้ะ มือนี้สิคะลูก เราจะทำแบบนี้ให้ลูกๆประจำเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทาสีเคลือบกันจ้ะ เราจะมีเป็นชั้นจ้ะ อุปกรณ์การตัดเล็บทาเล็บของแหววจ้ะ ไว้ทำให้บิลลี่แล้วก็ให้ลูกๆจ้ะ น้องชบาลูก เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ สีสวยดี เป็นสีแบบว่าเรียบๆจ้ะ สีนูดๆเรียบๆสวยดี ปกตินางจะชอบทาสีแจ่มๆ สีดำๆไปอย่างนั้นจ้ะ วันนี้นางอยากจะให้ทาสีแบบว่าบางๆ สีแบบว่าไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่จ้ะ กระเป๋าเจนน่าจ้ะ ปู่เจนน่ามารับแล้วกลับบ้านเราจ้ะ บ๊ายบายเจนน่า
Bye.
บาย
Bye.
กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย sweetheart. See you.
Have a nice day.
Thank you. Bye bye. See you. ไปแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว ปู่มารับเราจ้ะ ปู่เจนน่ามารับแล้ว ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนด้วยจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย